การสังหารผู้นำเครือข่ายก่อการร้ายอัลไกดาโอซามาบินลาเดนที่เป็นที่ต้องการตัวของสหรัฐนะคะ ค่าตัวของเขาเนี่ยสูงถึง 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ
ค่ะ
750 ล้านบาทนะคะ เป็นฝีมือของหน่วยรบพิเศษที่มีชื่อว่าSEALค่ะ ถ้าเกิดได้ติดตามหนังฮอลลีวูดเนี่ยค่ะคุณเนื้อไทยก็จะได้ยินชื่อของหน่วยรบพิเศษหน่วยนี้อยู่บ่อยๆนะคะ ต้องมีความสามารถมากๆนะคะ มีความสามารถรอบตัว และจะต้องผ่านการฝึกฝนที่ขึ้นชื่อว่าโหดที่สุดสถาบันหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ หลักสูตรการฝึกเนี่ยโหดที่สุดจนเป็นต้นแบบของหน่วยรบพิเศษของประเทศอื่นๆด้วย
ค่ะ
หน่วยซีลเนี่ยสังกัดกองทัพเรือสหรัฐนะคะ ชื่อย่อของเขาก็มาจาก Sea Air และ Land ค่ะ บวกกันเป็นคำว่า SEAL ซึ่งก็บ่งบอกถึงขอบเขตของการปฏิบัติการภารกิจของหน่วยซีลซึ่งไล่เลียงกันไปตั้งแต่ใต้น้ำบนบกหรือว่าทางอากาศ ภารกิจนะคะไล่ตั้งแต่การสอดแนม การรบนอกเครื่องแบบ ต่อต้านการก่อการร้ายจนถึงภารกิจลับด้านความมั่นคงของสหรัฐทั่วโลกด้วย
จริงๆ แล้วหน่วยซีลนะคะพัฒนาแล้วก็ต่อยอดมาจากหน่วยทำลายใต้น้ำนะคะหรือว่า Underwater Demolition Teams นะคะซึ่งในอดีตนั้นมีบทบาทเป็นอย่างมากในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะคะเพราะว่ามีการส่งหน่วยนี้เนี่ยไปสอดแนมตามเกาะในแปซิฟิกนะคะที่ญี่ปุ่นนั้นมีการยึดครองอยู่ แต่ว่าที่มาจริงๆเนี่ยนะคะก็เกิดขึ้นในสมัยที่สหรัฐนั้นเข้าสู่สงครามเวียดนามค่ะตอนแรกเนี่ยจริงๆแล้วกองทัพบกเขาก็มีหน่วยลักษณะนี้อยู่แล้วเรียกกันว่าหน่วย Green Beret แต่ว่าต่อมาเนี่ยกองทัพเรือมีการตั้งหน่วยรบพิเศษขึ้นมาบ้างนะคะเพื่อที่จะสามารถทำการรบในรูปแบบที่มันพิเศษหน่อยนะคะและต่อมาก็เลยเป็นที่มาของการตั้งหน่วยซีลนั่นเองค่ะ
เขาบอกว่าคนที่จะต้องผ่านนี่นะคะ การทดสอบเนี่ยหินมากจริงๆคุณนวไทยอย่าง
ค่ะ
100 คนที่สมัครเข้าไปเนี่ยผ่านแค่ 20% เท่านั้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
แสดงว่าต้องอึดมาก
ถูกต้องสัปดาห์แรกค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าสัปดาห์แรกเนี่ยจะเป็นการฝึกหนักมาก นอนก็แทบไม่ได้นอน รับประทานอาหารก็ให้รับประทานแบบน้อยมากจริงๆนะคะ และถ้าเกิดว่าสามารถที่จะผ่านช่วงสัปดาห์แรกไปได้ ส่วนใหญ่แล้วก็จะสามารถฝึกได้เสร็จสิ้นหลักสูตรค่ะ เขาบอกว่าคนเนี่ยจะถอดใจในช่วงนี้มากที่สุด ถามว่าโหดมากแค่ไหนและต้องอึดมากแค่ไหนนะคะ ก็อย่างเช่นว่าจะต้องผ่านหลักเกณฑ์การทดสอบว่ายน้ำ 500 เมตร ภายใน 12.30 นาที ผู้ที่จะผ่านเกณฑ์การคัดเลือกเนี่ยต้องผ่านนะคะ บททดสอบค่ะ อย่างเช่นต้องวิดพื้น 42 ครั้งภายในเวลา 2 นาที อย่างเราเนี่ยวิดพื้น
ค่ะ
2 นาทีก็เหนื่อยแล้วนะคะแล้วก็ซิทอัพ
ก็เหนื่อยแล้ว ค่ะ
50 ครั้งภายในเวลา 2 นาที รวมถึงวิ่งเนี่ยเป็นระยะทางประมาณสัก 1.5 ไมล์นะคะ ภายในเวลา 11.30 นาทีค่ะ
ใช่ค่ะแต่ละรุ่นนะคะก็จะมีคนผ่านเนี่ยเพียงแค่ไม่ถึง 20% เท่านั้นเองนะคะใครผ่านไปได้ก็น้อยนักค่ะที่จะยอมลาออกนะคะก็เลยกลายเป็นหน่วยหนึ่งที่เรียกได้ว่าอึดที่สุดของกองทัพในสหรัฐค่ะ